โอ้โห โยว่าไงวัยรุ่นกระบะเชฟหัวเดียวชึกชึกปี 13 200,000 กว่าบาท ดาว0 บาท งวด 4,000 บาท ตลอดสัญญา มาแล้วครับพี่น้อง ชมไอเสมจัดให้ครับ All New เชฟ 2013 แต่งซิ่งด้วย วัยรุ่นเอาไปทำกิน วัยรุ่นเอาไปสร้างโต วัยรุ่นเอาไปขนทาน วัยรุ่นเอาไปแกล้งงาให้งัว วัยรุ่น <laughs> เอาไปเห็นยังก็เอาไปรถงวด 4,000 บาทนะล้อเวล4เส้นนะนาจุงนาจอนะมือจับไทเทเนียมวัดบูทครับท่อลั่นๆคอกเสมอหลังเก๋งนะล้อแม็กเวลยางยีราฟพร้อมโลเตียจัดส่งโอ้โห มีคันเดียว เชฟหัวเดียว All New เชฟ 2013 200,000 กว่าบาท ส่วนลด 20,000 งวด 4,000 กว่าบาท ตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่งฟรีทั่วไทย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว ของแต่งเต็มลำด้วยวัยรุ่น รออะไรอยู่จ้านะโชว์บังเครื่องหน่อย โอ้โห เอาไปแลนงานก่อสร้าง เอาไปขับรถจีบสาว งวด 4,000 กว่าบาทนะเลี้ยงเหล่างู เบิดหลายก็เดือนละ 4,000 อีกครับพี่น้อง เอา200,000 กว่าบาทแคปหน้าจอเอาส่วนลดไป 20,000 งวดผ่อน 4,900 ตลอดสัญญาฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีทั่วไทยนะจัดส่งทั่วประเทศทุกอาชีพ เข้ามาหาไอ้เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมา ทุกอาชีพไอ้ช่วยดันช่วยทุกคันดันทุกเคสไอ้เสมรถซิ่งจัดให้ FC พิมพ์คำว่าถูก พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่างาม พิมพ์คำว่าแจ๋วครับไอ้เดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้อง เอาถูก เอาสุด เอาแจ๋วไอ้ล้น รีบจอง